ต้องการขอประชาสัมพันธ์เกี่ยวกับงานประกวดพระเครื่องนะคะ ของชมรมอนุรักษ์พุทธศิลป์ก่อนนะคะ ในวันที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายนนะคะ ที่ไปรษณีย์ไทยแจ้งวัฒนะเนาะวันที่ ยี่สิบเก้าเราก็เจอทั้งน้องการนะคะ
ครับ
เจอทั้งพี่เชษฐ์แล้วก็เจอทั้งอาจารย์พลนะคะ และยังมีอีกหนึ่งท่านนะคะ ในงานที่มาร่วมงานประกวดกับเรานะคะ ก็อาจารย์อ้อมกระบี่นะคะ ที่มาจากกระบี่เลย ท่านมาดูในส่วนของพระหลวงปู่ทวด
ครับ
นะคะ ก็รอบนี้อาจารย์อ้อมให้เกียรติกับทางชมรมที่มาร่วมงานกับทางเรานะคะ
ใครมีหลวงพ่อทวด
ใช่ค่ะ
แล้วก็สงสัยว่าแท้หรือไม่แท้ หรืออยากจะนำมาประกวด ก็นำมาได้นะครับ
ได้ค่ะได้นะคะ ก็อาจารย์อ้อมให้เกียรติกับทางชมรม มาร่วมงานประกวดกับเราเป็นครั้งแรกนะคะ จากที่ห่างหายจากวงการไปนานเนาะรอบนี้ก็ท่านให้เกียรติมาเองนะคะถ้ายังไงน้องกันฝากด้วยนะคะ แล้วก็วันนี้นะคะน้องกันก็ยังเอาในส่วนของความรู้เกี่ยวกับพระสมเด็จวัดระฆังนะคะ วันพิมพ์อะไรคะอาจารย์
พิมพ์ใหญ่เกศจรดซุ้มพระองค์นี้ก็เป็นพระที่เก่าเก็บไม่ผ่านการใช้บูชาเช่นเดียวกัน
พิมพ์ใหญ่นะคะ อันนี้
พระสมเด็จเกศจรดซุ้มก็คือ พระเกศจะยาวไปจรดเส้นซุ้มด้านบนนะครับ ไม่ทะลุออกไป พระองค์นี้เป็นพระที่ เก่าเก็บไม่ผ่านการใช้บูชา สีสันขององค์พระก็มีหลายสีผสมปนเปกัน สีของเนื้อพระเนี่ย มาจาก สิ่งที่ถนอมเนื้อพระไว้อย่างเช่นอาจจะลงรักแล้วก็น้ำรักก็เคลือบไว้
อืม ลงรัก เอออันลักษณะองค์นี้น่าจะเป็นการลงรักหรือเปล่าคะอาจารย์
ใช่ครับแล้วก็สีจาก สภาพแวดล้อมในการเก็บอย่างเช่น
อ๋ออากาศแต่ละที่ก็ไม่เหมือนกันนะแต่ละที่
อย่างเช่นอย่างเช่นบางขุนพรหมเนี่ย
อ่ะฮะ
เมื่อเจอน้ำท่วมก็โดนน้ำที่มีขี้โคลนขี้ดิน
อือฮึ
เข้ามาแล้ว
ก็จะทำให้เปลี่ยนกายภาพไปบางส่วน
เสร็จแล้วก็น้ำก็แห้งใช่ไหม แล้วก็ สี
สีองค์พระก็เปลี่ยนไปด้วยนะ
ใช่ครับ
บางองค์ก็มีทรายเยอะบางองค์ก็มีขี้ดินเยอะ
ใช่บางวันบางบางครั้งมันอาจจะมีการลอยไปบนอากาศแล้วมาเกาะองค์พระอย่างเงี้ยก็เลยเป็นสีต่างๆเป็นสีที่เป็นเอกลักษณ์ของ
เออ อ๋อ อ๋อแต่ละองค์ก็สีสันไม่เหมือนกันอยู่แล้วนะคะเพราะว่าถ้าพระสมเด็จที่มีสีเหมือนกันทั้งหมดทั้งองค์
บางขุนพรหม ครับ สีโทนเดียวกัน
อ่ะฮะก็
น่าจะเป็นพระที่เลียนแบบ
เอ๊ะไว้ก่อนนะคะเอ๊ะไว้นิดนึงอะไรอย่างเงี้ย
ครับ อย่างพระองค์นี้เป็นพระที่มีการถนอมเนื้อผ้าไว้เนื่องจาก
อือฮึ อันนี้
เราเห็นร่องรอยของรักเก่า
อันนี้ลักเข้าไปในเนื้อเลยนะคะเนี่ย
ก็เป็นเอกลักษณ์ของวัดระฆัง พระสมเด็จวัดระฆังนี่จะมีการถนอมพระไว้นะครับ
แต่อันนี้เหมือนมวลสารเขาเป็นก้อนใหญ่ๆนะอาจารย์
ครับ มวลสารพระสมเด็จไม่แน่นอน
อือฮึ
บางครั้งก็เล็กก็ใหญ่แล้วแต่
อืม อืม
นะครับ สมัยก่อนไม่มีความรู้ก็เคยไปถาม ผู้ที่ว่ามีความรู้เรื่องมวลสารเขาบอกพระสมเด็จมวลสารจะไม่มีชิ้นใหญ่
อือฮึ
แล้วก็
ไม่ใหญ่ไม่ใหญ่เวอร์
เชื่อ ไม่เราก็เชื่อเขาพระองค์นั้นเราก็ทิ้งไปเลย
อ่าฮะ เอออ๋อ
แต่เสียดายตอนหลังเรามาเจอพระอีกหลายร้อยองค์
มันก็มีชิ้นใหญ่ปนมาเพราะว่า
อ่ามีชิ้นใหญ่ชิ้นเล็กแล้วแต่
มัน ลักษณะการทำเขาทำด้วยมือเขาอาจจะตำไม่ละเอียดก็ได้อะไรเงี้ย
ครับ ครับ เพราะฉะนั้น ถ้าไม่มีความรู้เนี่ย ไป เผยแพร่ก็เสียหายนะครับ
อ๋อ ค่ะ
บางคนก็ทำให้ คนอื่นเขาเล่นพระผิดไป
ผิดพิมพ์ผิดประเภทอะไรเงี้ย
ครับ
เสียเสียพระดีๆออกจากมือไป
เราต้องทำตัวให้เป็น ใจ เป็นกลาง ยอมรับในภาคของคนอื่น
ทุกคนนะคะ
หรือความรู้แบบอื่นนะครับ ไม่ใช่ยึดแต่เอาความรู้ของเรามาใช้
เป็นหลักไม่ได้นะคะเพราะว่า
นะครับ
พระสมเด็จเนี่ยไม่ได้มีแค่องค์สององค์นะคะแต่ละองค์ก็ไม่เหมือนกันพิมพ์ทรงเนื้อหามวลสารต่างกันเกือบทั้งหมดนะคะแต่ละยุคแต่ละสมัยไม่เหมือนกันเลยแล้วว่าวิธีการกรรมวิธีในการทำแต่ละครั้งก็
ครับ
อาจจะคล้ายกันแต่มวลสารที่ผสมอาจจะไม่เหมือนกันก็ได้
แล้วแต่วาระและโอกาสนะครับ
ใช่ค่ะ
องค์นี้มวลสารก็โอเคนะฮะ
อืมนี่สวย
มีดินสีแดงดินสีเหลืองนะฮะ
ค่าปูนขึ้น
และความเก่า เนื้อพระแห้งสนิท
อืม สวย
ถือว่าเป็นพระที่ จัดจ้านงดงามนะครับ พระสมเด็จสร้างจากเนื้อปูนเปลือกหอย ซึ่ง เป็นคำพูดของคนโบราณที่เรียกพระสมเด็จว่าพระปูนปั้น
พระปูนปั้น
หมายถึงพระที่สร้างจากเนื้อปูนเปลือกหอย
อืม
ดังนั้น ธรรมชาติของเนื้อปูนเปลือกหอยจะมีการเปลี่ยนแปลง ทางกายภาพ
อย่างเห็นได้ชัด
ยิ่งพระอยู่ในพื้นที่ที่มีความชื้นสูง ก็จะมีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพที่มาก
อืม ใช่ค่ะ
เนื้อพระเวลาหักออกมา คนที่มีพระเยอะๆนี่รู้เลยว่าพระเนื้อพระเวลาหักออกมาข้างในเป็นสีขาว
ไม่เหมือนกันนะ ใช่ค่ะสีขาวแล้วเป็นเหมือนฟองอากาศเล็กๆเหมือน
อ่า ไม่ใช่เป็นสีแบบ
ใช่ค่ะไม่ใช่เป็นสีเดียวกันเป็นเนินไม่ใช่นะคะเนื้อจะต่างเนื้อข้างในจะต่างจากข้างนอก
ที่เราเห็นแบบนี้ อ่าใช่เป็นเนื้อสีขาวสีของเนื้อปูน
อย่างเห็นได้ชัดนะคะ ใช่
นะครับ
นี่นะคะนี่อันนี้ซุ้มนี่ซุ้มอันนี้เส้นซุ้ม
เส้นซุ้มเป็นให้ดูความเก่า
ค่ะ
เนื้อขยุกขยิก เส้นสายมีความพลิ้ว
ใช่ค่ะ
นะครับ มวลสาร
เส้นพระเกศนะคะเส้นซุ้มจรดพระเกศหน้า
ครับ ตรงนี้
สวย
ใบหน้าคล้ายๆกับผลมะตูมนะครับ
อืม ปก
รักแร้ซ้าย จะบางกว่ารักแร้ขวาบางหมายความว่าสูงกว่า แล้วก็ต้นแขนในช่วงนี้จะติด
นะยกหน่อย
ติดไม่เต็ม
อืม
นะฮะ ติดไม่เต็มทางนี้จะเต็มกว่า มาดูด้านหลังมันบ้าง
ค่ะเดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกัน
นะครับ บางท่านที่ชำนาญ จะดูหลังพระก่อน นะครับ ว่าหลังพระเข้าขั้นไหม มีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพ ดีไหม
อืมอันนี้อันนี้ถือว่า
มีรอยปีรอยแยกมีรอยปูไต่ไหมรอยหนอนด้นไหม
อืม
รอยรูปูรูเข็มไหมอะไรอย่างเงี้ยนะ
อ๋อ
สิ่งเหล่านี้ต้องมาประกอบในการพิจารณา
แต่มันก็ไม่ได้มีทุกองค์นะคะอาจารย์มันไม่ได้มีทุกองค์นะคะมันแล้วแต่การเก็บรักษาด้วยนะคะ
ใช่ก็แล้วแต่ ยกตัวอย่างเนื้อพระ กดพิมพ์องค์ที่สิบ
อือฮึ
กับกดพิมพ์องค์ที่สองร้อยเนี่ย
มันก็ต่างกันนะ
มันก็ต่างกันเนื้อองค์ที่สองร้อยมันจะหมาดกว่า
ใช่ค่ะ
เนื้อก็เป็นก้อนเป็นเม็ดมากกว่านะครับ
อืม ท้ายๆมันก็ไม่เหมือนต้นๆเนาะ
ครับ พระองค์เดียวกัน ทำแบบเดียวกันทำครั้งเดียวกันเก็บใน
ที่ต่างกันก็ไม่เหมือนกัน
ก็ไม่เหมือนกันนะครับ
เก็บในที่ที่เดียวกันเวลาต่างกันก็ไม่เหมือนกันนะคะ
ใช่ เนี่ย ดูการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพตามขอบนะครับ
ทางขอบเนี่ยเป็นอะไรที่เราเห็นชัดเจนมากที่สุดนะคะกว่าตรงอื่นนะถ้าพระไม่มีการลานนะเราก็จะเห็นที่ขอบง่ายสุด
ครับ ส่วนเรื่องการแตกขององค์พระเนี่ยก็สามารถแตกได้ทั้งข้างหน้าข้างหลังนะ
ใช่ค่ะ
เมื่อก่อนเราก็ได้ยินได้ฟังมาว่าพระจะมีการแตกแต่ข้างหน้าแต่ตอนหลังเราเจอพระเยอะขึ้นเอ้า
อ๋อ
บางองค์ด้านหลังก็แตก
แต่ข้าง แต่ข้างหลังแต่ข้างหน้าบางองค์ก็เป็นลานทั้งองค์เลยอะไรอย่างเงี้ยก็แล้วแต่
นะครับ ครับเพราะฉะนั้น ถ้าเราจะเอา พระต้นแบบมาเป็นตัวตัดสิน ก็ถือว่าใช้ไม่ได้
ใช่โอ้ยไม่ได้อะค่ะเพราะว่าคือจริงๆแล้วอ่ะในการตัดสินพระแต่ละองค์เนี่ย พระต้นแบบเนี่ยเราเอาไว้เป็นเป็นครูดีกว่านะคะว่าลักษณะของการแต่ละองค์เนี่ยมันออกมาเป็นแบบไหนแล้วเราก็มาดูองค์ที่สององค์ที่สามองค์ที่สี่ว่ามันมันไม่เหมือนกันยังไง
คือคือคือพระต้นแบบเนี่ยเราสามารถ นำมาพิจารณาได้โดยเอาดูลักษณะของเนื้อ
เนื้ออ่ะฮะ
ลักษณะของการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพ
ใช่ค่ะ
ตลอดจนมวลสารต่างๆส่วนจะเอาตำหนิพิมพ์ทรงมาดูนี่มันค่อนข้างจะลำบาก
ก็มาดูได้อะไรเงี้ย มันใช่ค่ะ
นะครับ
ใช่ โอเคนะคะถ้ายังไงน้องกันฝากด้วยนะคะอันนี้เป็นพระพิมพ์ใหญ่เกศจรดซุ้มนะคะ
ครับ องค์นี้ก็สวย
ก็อันนี้พระเนื้อสวยเลยนะคะแล้วเราถ้ายังไงแล้วก็ น้องกันฝากงานประกวดพระเครื่อง
ครับ
เลยนะคะ ในวันที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายนนะคะ ฝากงานประกวดพระเครื่องของชมรมอนุรักษ์พุทธศิลป์ด้วยนะคะ ในวันที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายนนะคะ งานดีมีมาตรฐานต้องงานของชมรมอนุรักษ์พุทธศิลป์นะคะ ครบวงจรวิทยาศาสตร์เหมือนเดิมนะคะ อาหารเครื่องดื่มฟรีทั้งงานยังเหมือนเดิมนะคะ
ครับ
และทั้งการเลี้ยงตั้งแต่เจ็ดโมงเช้าเราเจอกันแน่นอน
มาแต่เช้ามา
มาแต่เช้า พวกโต๊ะแดงนะคะ ก็มาแต่เช้านะงั้นที่ไม่พอไม่รู้นะรอบนี้
ครับ
<laughs> แล้วเราไปเจอกันค่ะ วันที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายนนะคะ ที่ไปรษณีย์ไทยแจ้งวัฒนะ ยังเจอน้องน้องกันนะคะ อาจารย์พลพี่เชษนะคะ เราพร้อมหน้าพร้อมตาแน่นอนในงานนะคะ
ครับ
เราฝากงานประกวดด้วยนะคะ เราเจอกันแน่นอนค่ะ วันที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายนที่ไปรษณีย์ไทยแจ้งวัฒนะเจอกันค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับ